ประชาธิปไตยต้องเป็นประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ไม่ใช่ประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นใหญ่แล้วมันไม่แน่ ถ้าประชาชนเห็นแก่ตัว ชิบหายหมด สมมุติว่าประชาราษฎร์ทุกคนเห็นแก่ตัว ก็จะเลือกผู้แทนที่เห็นแก่ตัว และผู้ชายเห็นแก่ตัวก็ไปตั้งรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลเห็นแก่ตัว ไม่ยกเว้นสักคนหนึ่งล้วนแล้วแต่เห็นแก่ตัว แล้วบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร เพื่อนปูครับลองคิดดู วันนี้ ยังไงผมก็ต้องขอบคุณเธอนะครับเพราะว่าเธอ ในฐานะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพวกผมทำให้ผมได้รับเกียรติจากพี่น้องชาวมช.ให้มาเป็นตัวแทนสื่อสารถึงเธอครับ พวกเรายังคง มีความรักในฐานะเพื่อน แต่วันนี้ผมอยากจะฝากบทสุดท้ายไว้ว่าสิ่งที่เพื่อนกำลังทำวันนี้ มันก็คืออนาคตของประเทศที่ลูกหลานของเราจะต้องรับผลและเรียนรู้จากมัน ผมไม่อยากให้เพื่อนผมกลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกที่แยกประเทศไทย ผมไม่อยากให้เธอเป็นนายกหญิงที่ทำร้ายประเทศไทยมากไปกว่านี้ ยืนยันนะครับว่ายังรักเธอเหลือเกิน รีบลาออกเถอะเพื่อนๆรออยู่ ถ้าเธอได้เพื่อนที่ดีๆอยู่รอบตัวเธอ ผมเพื่อนๆทุกคนเชื่อมั่นและเราก็ยินดีให้อภัยเราคนไทยยอมให้อภัยไหมครับถ้าเขาสำนึกผิด ขอบคุณนะครับขอบคุณมวลมหาประชาชนขอบคุณทุกท่านจริงๆและขอบคุณที่สุดก็คือพี่กำนันสุเทพและพี่ๆทุกคนชาวมช.ครับพวกเรามช.รักชาติครับและเราจะสู้เพื่อแผ่นดินไทยด้วยกันครับขอบคุณครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ วันเวลาใกล้ เข้ามาถึงแล้วนะครับ ชัยชนะที่พวกเรารอคอยมาเป็นเวลานานแสนนานใกล้จะถึงแล้วครับ ชุดที่3ถัดไปเป็นการอ่านบทกวี จากนักศึกษาเก่า3ท่านนะครับผมขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ นางดอกไม้ไร้คุณธรรม บ้าอำนาจ กลุ่มลูกช้างประกาศร่วมต่อต้าน โค่นระบอบทักษิณวิชามาร คิดล้างผลาญแบ่งแยกแผ่นดินไทย มวลมหาประชาชนเป็นหนึ่งเดียว สามัคคีกลมเกลียวทำรงไว้ ชาติศาสตร์กษัตริย์ราชอาณาจักรไทย จะมิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
บริหารผิดพลาดทุจริต อำมหิตแม้เด็กชีพสลาย จำนำข้าวชาวนาฆ่าตัวตาย ทำทุกอย่างให้พี่ชายได้กลับมา ชาวอ่างแก้วเตือนสติให้สำนึก ใช้ปัญญาตรองตรึกกระบวนท่า ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อราชา ลดอัตราเพื่อพี่และวงวาน
อย่าให้เสียศักดิ์ศรีลูกมช.สถาบันที่เกิดก่อให้กล้าหาญ สอนความดีทั้งเก่งวิชาการ ประโยชน์บ้านเมืองสำคัญยิ่งชีวี ลาออกเถิดเพื่อรักษาประเทศชาติ จงองอาจกอบกู้เกียรติศักดิ์ศรี จงตอบแทนบุญคุณปัตตภี จงเป็นศิษย์ที่ดีของมช.
จง
เป็นศิษย์ที่ดีของมช.จงเป็น
ของมช. จงเป็นศิษย์ที่ดี
ที่ดี
ของม
ของม
ช.
ช.
และสุดท้ายนะครับ วันนี้พวกเรา ได้เตรียมของที่ระลึก มาให้นะครับโดยเฉพาะ สำหรับลุงกำนันเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกรูปช้างที่พวกเราได้ร่วมกันยืนหยัดต่อสู้กับลุงกำนัน เป็นเหรียญทองคำแท้นะครับ น้ำหนัก2 สลึง กล้องโพสใกล้หน่อยครับกล้องโพสใกล้หน่อยครับ ผมขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนพวกเรา มอบเหรียญ การต่อสู้และเป็นเหรียญทองแห่งการชัยชนะ ในครั้งนี้ครับขอเชิญพี่สุเทพครับ โพสใกล้ๆหน่อยครับพี่สุเทพโพสใกล้ๆหน่อยครับ และในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาต ให้ลุงกำนันได้เป็นผู้มอบเหรียญทองให้กับผู้ที่ร่วมบริจาคเพื่อสมทบทุนกปปส.ขอเรียนเชิญเลยครับ เร็วๆเลยครับ ทางนี้ก่อนไปเลยเข้าเลยใครก็ได้เข้าเลย ไปเลยหนังสือมาหนังสือมา ไปเลยไปเลยครับเร็วเลยครับเร็วเลยเร็วเลยครับ เอาเร็วเลยครับเร็วเลยครับเร็วเลย เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแห่งการชัยชนะนะครับเหรียญทองนั่นหมายถึงเหรียญชัยชนะครับ เดี๋ยวพี่นะ ฝากนิดหนึ่งฝาก พี่ ผมขอเปลี่ยนอันหนึ่ง ยอดบริจาคยอดบริจาคยอดบริจาค เอาเลยเอาเลยเอาเลย ได้ที่ขอเปลี่ยนอันหนึ่งขอเปลี่ยนอันหนึ่ง ไม่เป็นไรเอานั่นอยู่ไหน เอากล่องเปล่ามากล่องเปล่ามากล่องเปล่ามากล่องเปล่า กล่องเปล่าเดี๋ยวโทษนกกล่องเปล่ากล่องเปล่าต่อเลย คนมาเนี่ยเอาเลย เอานี่เลยนี่เอาไม่เป็นไรรับก่อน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 แล้วเดี๋ยว รอของจริงรับเลย มีไหมครับมีไหมครับ หมดแล้วนะครับ และ พินิจเอาเลยครับพินิจรับพินิจรับอ๋อพินิจเดี๋ยวพินิจมัวแจกครับ ครับครับ แล้วสรุปนะครับ ผมมีข่าวดีนอกจากเหรียญนะครับ เรามีเงินที่รวบรวม เพื่อบริจาคให้กับเวทีกปปสนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้น 522,660 บาทครับ ครับโดยขอแยกนะครับเป็นทุนการศึกษา 200,000 บาทนะครับทุนการศึกษาของบุตรและธิดาที่บุปการีได้ร่วมต่อสู้เสียชีวิต มอบให้กับ คณะกปปสเพื่อบริหารจัดการ 222,660 บาทนะครับ และมอบให้คปท. 100,000 บาทนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 522,660 บาทนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับเมื่อเร็วๆนี้เราเพิ่งมาบริจาค 1,270,000 บาทถ้วนนะครับ ก็ขอให้ พี่กำนันได้กล่าวถึงความรู้สึกให้กับพวกเราและพ่อแม่พี่น้องด้วยครับขอเชิญครับ ได้ ดังนั้นผมขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่สุเทพจะขอพูดทีเดียวเลยนะครับ ไม่ยอมลง